ไม่เมาส์พี่ จอมันไม่มี
เดี๋ยวมาครับ thank you ครับเบอร์
มันเป็นหน้าจอเลือกตัวค้างไว้เลยอะแล้ว
ที่ทำงานที่ตอนวัน
The hell
เขาไม่เคย
เปลี่ยนละ
อืม
ตาม
ดีเลยดีเลย งั้นเดี๋ยวผมเรียนฟอร์เพิ่มให้ขาดตรงไหนบ้างอะ
เคยโทรหาไม่เคยตามหยุด2 วันโดนตามตลอด เออ คือผมเห็นหลายเคสมากเลยที่ แต่ตอนทำงานปกติไม่มีอะไร พอถึงวันลาวันหยุดขอพักผ่อน เรียบร้อย งานมา
ไม่รู้นะ แต่โดยรวมในไทยอะใช่ที่เคยทำงานนะในบริษัท
ใช่ เพราะผมนี่ผมยังไม่ทำงานตั้งแต่ผมก็คือแบบ
ตั้งแต่ตอนมหาลัยก็เหมือนกันอะ
เห็นเรื่องราว เห็นเรื่องของคนอื่น มันก็อยู่เวนี้หมดเลย
นึกว่าโฆษณาวิเชอร์ แค่เคยได้ยินเรื่องราวของเผ่าเจ้า
ก็คือ ตี
เหลือสี่นัด
มิตรภาพโอเคแป๊บ โอเค เนี่ยละ
ดีเพลว่ะ เขาขึ้นมาฟ้า control ขึ้นมาข้างบน
มอนตี้เข้าคาเฟ่มาแล้วครับ
เหยียบเข็มคาเฟ่ เบรกลุมห้อย
คาเฟ่ตายตัวหนึ่งเป็นแจ็คเกิลตาย
อ่ะ แจ็คเข้าตายโอเค
หน้าต่างเบรกลุมครับ
คาเฟ่โดนอยู่ปะ
ไม่โดนเบรกลุม
มอนตี้ตายแล้ว yellow yellow
มันให้อยู่
yellow yellow ตัวหนึ่งสเลด ตาย
มันแหกโดน มันแตกไปแล้ว
ลงหน้าคาเฟ่
เขาว่าครบสองตัวแล้วนะทุกคนทุกคนเลย
ตาย ขาดตัวเดียวเอส
เอซีล่าสุด
จะเอสแล้ว
ไป
อยู่ข้างบนปะ
นอกคาเฟ่ตัวท้ายผมขอ
เอาเลย
อยู่มุมขวาป่ะวะไม่รู้
ผมรันเอากวนตีนให้อ่ะสวย
โอเค Let's go bro
มันกำลังตกใจอยู่ สวย
อ๋อเสียงขึ้นหลัง
มาแล้วทุกคนครับ
โอ้ยแฮท ตกใจใครเปิดแฮทวะเนี่ยโทษ
ถามไว้เผื่อเจอทัวร์เอสแล้วเขาแบน GawGaBa แบนฮะผมตัวเล่นเยอะแยะ
เฮ้ย โอเค
แต่เมื่อก่อนแบนมอสซี่กับแจ็คเข้าผมสู้ไม่ได้จริง
โอ้โหแฮท control เปิด
แตก
ไม่รู้ว่าเปิดแล้วโดนยิงฟรีตามนั้นอยู่สองตัวนะบนแฮทลงมาแล้วลงมาแล้วยิงฟรี
โอ้ยเชี่ยยิงไม่ตายสักตัว
ตัวหนึ่งโบ อีกตัวหนึ่งโบ
ตรงไหนตรงไหน
มันตี drop ด้วย
ได้พี่
drop หมด drop control หมด3ตัวอีก3ตัว
control มันจะ tag green ไม่ใช่เป็น Jackal อยู่ control เจอ มันดันไม่หลบ
ฮิบาตายฮิบ ตาย
สองตัวเลย control
ตายหนึ่งตายหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
อยู่หมดเลยอยู่หมดเลยสองตัว control
ล้มหนึ่งนะ อยู่บนเรือฝั่งนั้นน่ะ
ปักล้มอ่ะน่าช่วยอยู่อ่ะพี่ เดียวเดียวแต่จะเข้าตัวเดียวแล้วก็มอนตี้หนึ่ง
รู้มาก
เดี๋ยวไป
ยังล้มอยู่เลยเหลือตัวเดียว
ไปหนึ่งหนึ่งแล้ว
เชี่ยแม่งถอดโล่สู้อ่ะ
ว้าว
ถอดโล่สู้อ่ะ
เออ
ว้าว
ถอดโล่สู้อ่ะ
เอากระบาล
ว้าว
แค่ข่าวมันรู้มาก
142มุมขวาบนคือจำนวน sub ครับผม ของคุณบอลนี่ปาไปแล้ว70-80อ่ะ <laughs> gift sub เยอะจัด
เป็นที่บอกแล้วว่า
ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับ
เออจะแบบโวยวาย
คือคุณวอนเขาไม่ค่อยเปิด stream เสาร์อาทิตย์แต่เปิดหน้าผมตลอดนะ
ใจไม่เข้าใจ
เอา
อะไรวะ พี่จีคือจะมีเรื่องให้ได้ใช่ไหมตั้งแต่เป็นไดมอนด์
เออ
เออหาเรื่องจริงเลยนะ
คือเหมือนปากแจ่มอ่ะพอ
เออ
เฮ้ย
แบบว่าไอ้นี่มา
คุณวอนเปิด คุณวอนเปิดหน้าผมตลอด คุณวอนแกล้งผม
เจ๊
ทำตัวเอง
เอา เอา
อยู่เยอะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
คิวแม่งเปิดปิดไม่ได้แล้ว
สุดมันเท่ว่ะไอ้มาเบีย
ใช่ มันเด่นไหมอะคุณวอน
เฮ้ยหน้าแข้งซ้ายหน้าแข้งซ้ายเป็นเรือฮ่องกงเว้ยเรือ
มันรูปเรือ
จะเข้า
ใช่เหรอ
ฮ่องกงเว้ย
แล้ว
อ๋อเรือฮ่องกงเหรอเนี่ย
เรือสำเภาเออเรือสำเภาแบบฮ่องกงเป็นสัญลักษณ์
อ๋อผมเห็นเป็นเหมือน
เรือห้อง
ของฮ่องกง
ใบสำเภาอะแต่ผมไม่รู้มันคือ
เรือสำเภา
ใช
สำเภาจริงเฮ้ย
ใบ่สำ
ช็อกโดนได้ละได้ละ
กะเพรา
อ่ะหิวใช่ไหม
ใบกะเพรามึงอยู่กะเพราหรือไง
ไม่ใช่นั้นเหมือนจะเข้า มีปะ
ใช่
ไม่
หน้าป่า แค่โดนมาวะ
มันจะเข้าไอ้เนี่ย
ใกล้ๆใช่
ต่าง
อ๋อเมนเทนโอเค
ที่อยู่
ต่างเออ
เข้ามาแล้ว
อ๋อข้างบนนะ
สามตัว
ตายยัง
มีนะ
ตรงไหนตรงไหน
จะเข้ากับมันตี้ข้างบนเหมือนเดิมเลย
control พี่
โทคอนโทร
ใช่ไหมตาย
กอง ตัวหนึ่งกอง
จะเข้ากับมันตี้นะ
จะเข้าตาย
กองตัวหนึ่งใช่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาเตียง
ได้
ตัวนึงไม่รู้ตัว
สวย
วิดออฟ
นึงไม่รู้
ไม่ดาซีมันหน้า
ตวิทอยู่นอก
ไม่เคยมังกรมังกร
เฮ้ย
เอ้า
กอง
ก่อนเลย ไหน โอ้
กองแล้วป่ะในกองอยู่ในกองอยู่ในกอง
กองอยู่ในกองอยู่ในกอง
กอง
กลับแล้วในไซโลก
ดีฟิวดรอปท็อปดากอนนะ
โอ้โห โหคม
อยู่ไหน
ร้อย
ผม
มันอยู่ในกอง เชื่อคมจริงคมจริงคุณบอลถึงเวลาที่คุณบอลเฉิด
ผมแตกว่ะ
ดีฟิวดรอปอยู่ท็อปก้อน
ฉาย
ผมแตกว่ะทุกคนลาก่อน
ชิวพี่ชิว
สบายไม่กดดันเลย 1-1
ได้เออ 1-1
ให้กำลังใจคน
easy
เอง
อื่นได้ต้องรับกำลังใจ
easy
เออ
จากตัว
ใจเย็น
เดี๋ยวเอง
เองด้วย
ดิคุณบอลอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
ได้แน่นอนเอออย่าโลภเออ
ตอนแรกไม่ได้โลกนะมิวชักเริ่มคิดแล้วคุณควรโลกไปเนี่ย
ได้ครับ
ลดกว่าเดิมอีก
ได้แน่นอน
เดี๋ยวคุยกับเพื่อน
เหมือนแบบสังคมคาดหวังให้คุณโลกอ่ะ
ฝั่งหนึ่งมีกล้องพี่ผมดูให้
เอา shock drone เข้ามาคุณบอลเอา
อย่า
shock drone เข้ามา
ผมท้าผมแกล้งไปมองไม่เห็นไหม เออจิ้มไปเถอะ
พี่ช็อตตูดพี่แล้ว
แล้วก็ move จุดใช่ไหมสวย
ใช่
แต่โดนไม่ได้ยิงนะพี่
มันเล็งคุณวอนอยู่
มันปัด
เฮ้ย
ยกอยู่ซ้ายประตูอยู่ซ้ายประตู
เออ
ปัดขวายิงขวาก่อน
วอนผมมีกล้องทำเดินเข้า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 สวย
ตาย
สวย
ประเด็นคือเมื่อกี้ผมอยู่ท็อปก้อนใช่ไหมยิงมันตี้ตาย
น้องพักช่วงนี้จิตใจไม่ดีเฮ้ยเป็นไร
เห็นไหมกูหิวอ่ะกูก้อนเลย
กล้องดากอนอะมี
น้องเบิ้ล
เออรู้แล้วเมื่อวันอันเล็กทำไมมันเหนื่อยจังวะผมนึกขึ้นได้แล้ว
ให้ผมสลาย 5 โมง
ไม่เหนื่อยกับการเล่นนะเหนื่อยไอ้เจ้นี่แหละ
ว่าผมไม่ได้เหนื่อยมั้ง
จริงพี่
เหนื่อยทีม
ข้างล่างไหมฮะ
ชั้นสองชั้นสอง
คุยกันเนี่ย
ทุกคนเหนื่อยกับไอ้เจ้หมดอะตอนนี้
ทำไมต้องเป็นผมอีกแล้ววะ
มึงไม่รู้ตัวอีกเหรอ ไม่ต้องย้ำอีกเหรอ
ชั้นสองฝั่ง
ผมเริ่มรู้ผมเริ่มเข้าใจหัวอกหัวใจของโชว์แล้ว
ออฟฟิศ
แล้วมึงเข้าใจเนี่ยแล้วมึงก็ยังไม่เริ่มทำเลยนะ
เออ
ทำตัวแบบเดียวกันเนี่ยนะ
เออมึง
โอ้ยหมดแล้ว
เออ
ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
ต่าง หรือไง
ไม่คือผมเข้าใจแล้ว
ตัวเดียวกันเลยอ่ะ
ผมเทศจริงๆ
การที่แบบยังไม่ทันทำอะไรก็โดนอ่ะมันเลยแบบมันต้องทำอะไรไงแล้วโดนอ่ะ
มึงใช้คำว่ามึงไม่ทำอะไรเหรอไอ้เจ้พูดใหม่
ไม่ก็ไอ้เมื่อกี้เกากาบ้าเป็นคนต้องการให้ผมเล่นอันนี้
แต่มึงเล่นไงเรื่องที่จะไม่เล่นก็ได้ใช่ไหม ถูกไหมบวย
ใช่ใช่
เออ
โอ้ยแฟดโอ้ยโอ้ยไอ้แฟดวะ
เอาแล้วเอามันก่อกวนนะเฮ้ย
โอ้ย นั่นไงพี่จีโอ้โห
ตาย
โอ
โอ้โห
้
เออเออเออ
เอ๋
ตายสวยสวยสวย
โอ้
เออ เออเฮ้ยมอสซี่อยู่แคท
อะไรวะ
นั่นแหละ
เดี๋ยว trailer เคลียร์กองเคลียร์
แคทแคท
โอ้แล้วตัวเซลล์จากข้างล่างว่ะ ตรง control
แล้ววอลคดี้กับมอสซี่เลยพี่
มาที่ตายมาที่ตาย
ไม่มีคนผมไม่โดนว่ะเดี๋ยวแป๊บแป๊บเช็คแป๊บ มีโดนข้างล่างรอมันได้ปะ
ได้หนึ่ง
สโมกอยู่ไหนกัน
โอ้ยมันโดนแล้วเดี๋ยวผมเอาก้อนเนื้อให้เข้าฝั่งนู้นนะได้ ไม่ได้เดี๋ยวผมเปิดจอเปิดนะ พี่ไทยคือตรงไหน
แคทว่ะ
ถูกปะ
แคทอยู่ใน
ติดลมติดลม
สโมกอยู่ในวอลอยู่วะ
เอาเหลือแคทคนเดียวดิ
เฮ้ยใช่
ไปดิ
เฮ้ยอย่าแฟด
ก็เอาเย้
ตาย
โอ้โห
เออ เออ เออเออ
เชี่ย14 คิวอิน4ลาว นี่ถ้าไปลาว8ลาว9ผมมีสิทธิ์30 คิว
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't.